เราลองสังเกตดูนะครับ ระหว่างความโกรธกับอารมณ์ที่เราเมตตาคนนะ เวลาเราโกรธเนี่ยอารมณ์มันจะมันจะคับแคบ มันจะบีบ มันจะคั้น มันจะมืด แต่เวลาที่เราให้คนอื่น แล้วเราเกิดความปิติยินดี จิตมันจะเย็น จิตมันสบาย จิตมันรู้สึกเหมือนกับมีน้ำชโลมครับ เพราะฉะนั้นเราลองคิดดูระหว่างคนที่โทสะจริต เขามีพื้นเป็นโทสะ กับอีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นพื้น มันเหมือนกับคนคนหนึ่งครับ เขาใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทราย กินไอศครีมเขากินอยู่ในทะเลทราย เล่นเกมเขาก็เล่นอยู่กลางทะเลทราย เพราะนั่นคือสภาพจิต ที่มันเป็นอย่างนั้น หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเขาดูหนังสนุกสักเรื่องหนึ่งเขาก็ดูอยู่กลางทะเลทราย แต่ถ้าจิตที่มีความเมตตาเป็นพื้นนะครับ เหมือนกับว่าอยู่อยู่ในใต้ต้นไม้ เวลาเขาเจ็บป่วย เขาก็เจ็บป่วยแบบคนที่จิตอยู่ใต้ต้นไม้ คืออาจจะเป็นแผลผ่าตัดเป็นมะเร็ง แต่เป็นมะเร็งแล้วอยู่ใต้ต้นไม้ อีกคนนึงก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ กลางทะเลทราย คือพื้นฐานของจิต เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับ มันเป็นเหตุที่ทำให้เราทำไมถึงต้องฝึก เรื่องความเมตตา เรื่องความไม่โกรธไม่เกลียดพวกเนี้ย เพราะถ้า อารมณ์ กุศลมันมาเป็นพื้นฐานของจิตเราได้นะครับ จิตมันจะมีความโปร่งโล่งเบา และอย่างเงี้ยมันเป็นพื้นฐานของความสุขอยู่แล้ว โดยที่ยังไม่ต้องมีการ ปรุงแต่งอะไรทางโลกเลย แล้วยิ่งถ้าทางโลกเขา ดี แล้วจิตเขาดีอยู่แล้ว มันยิ่งดีเป็นเป็นทวีคูณขึ้น